โอลิมปิกนะคะ
โอลิมปิกครับแสดงความยินดีกับ น้องเทนนิสนะครับคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทยนะครับ เป็นนักกีฬา
มีอีกมีนักแบดด้วยมีนักมวยด้วย
นักแบดนักมวยแล้วก็ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักก็ได้เหรียญเงินหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงไอ้แบดก็เหรียญอะไรนะเหรียญเงิน
เออ เหรียญเงิน
แล้วก็แจ่มจันทร์นะครับแจ่มจันทร์
เขาบอกหน้าเหมือนพ่ออ่ะ
ก็ได้เหรียญทองแดง
เขาบอกหน้าเหมือนพ่ออะ
หน้าเหมือนไหม
อืม
ก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่ เห็นมวยต่อยแล้วไม่แน่
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องต่อยค่ะพ่ออยู่ตรงเนี้ยแหละค่ะไม่ต้องหาเรื่องค่ะอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
ไม่ ไม่ได้ต่อย ไม่ได้ต่อยเผื่อ4 ปีข้างหน้าเดี๋ยวพ่อมีโอกาสไปเป็นโค้ช
อ๋อโอเค
โค้ชนักกีฬาทีมชาตินะครับเดี๋ยวไปทำเหรียญทองให้ไม่ได้โม้
เออ นี่คือตอนไหนนะ
ตอนเดินออกจากสนามบิน
อ๋อคนมารับเหรอ
ผมรับเต็มสนามบินเลย
เป็นระเบียบที่สุดแต่ตอนนี้คลื่นคนเยอะจริงๆครับทุกคนก็มาเพื่อที่จะดูวีรบุรุษนะครับ
อยากไปต่อยใหม่ไหม
ยากดิ
ว่าไม่ได้กำหนดมาล่วงหน้าครับทั้งผู้ใหญ่
อ๋อ
สสนะครับ
เบสอยู่ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวจะ
ยังเป็นวุ้นอยู่
เป็นวุ้นอยู่เลย
เราไม่สามารถจะ control ได้เลย
อ๋อ
กับวิชัยตอนนี้
ไหนพ่อล่ะมองไม่เห็นเลยว่าใครเป็นพ่อ
มองไม่เห็นเลย
นะ
นั่นแน่
โอ้โหหน้าตาเพิ่งเข้าวงการสุดๆยิ้มยิ้มเข้าวงการมาก
Press conference ครู่นะครับจะมีการสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกของ วีรบุรุษของประเทศไทยนะครับสมรักคำสิงห์ขณะนี้มาพร้อมแล้วรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนายกสมาคม
ไปไปต่อยใหม่ปะ
ท่านรองนายก
เนี่ยเขาก็มองยูตัวเองนะคะแล้วก็ยิ้มนะคะไปต่อยใหม่ไปไปต่อยใหม่ไป
ต่อยไหมไหม ดูกี่ปีก็เป็นความภาคภูมิใจ
แล้วเบสต้องมาดู
ซึ่งผมไป ร่วมแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ ผมไปในนามพี่น้องประชาชนชาวไทย
ทำไม ทำไมเสียงไม่เหมือนพ่อเลยอะ
ซึ่ง ผมก็มีความตั้งใจแน่วแน่ว่า
ตอนนั้นไออาอยู่
ผม
อะไรนะอันนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องอะไร
ตอนนี้หน้าด้านแล้ว
ตอนนั้นอาย
ตอนนั้นไออาอยู่
เอาเหรียญทองขึ้นถวายเนื่องในวาระโอกาสทรง ฉลองราชครบรอบ 50 ปี ก็อยากจะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวไทยนำเหรียญทองเหรียญที่ผมได้มานี้
เอ้ยก็พูดรู้เรื่องอยู่
ถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
หน้าเหมือนโบ๊ทเลยนะว่าไป
ขอบคุณครับ
น่าหมดเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเขินไหมเขินกล้องตื่นเต้นเสียงสั่น
ถามสมรักนะครับว่าทีมมวยสมัครเล่นทีมไทยในครั้งนี้นะครับได้อะไรมากที่สุดนะครับจากโค้ชชิวาฮวนฟอร์นันเดสครับได้อะไร ที่ถ่ายทอดให้มากที่สุดนะครับ
ครับผมก็ตามที่สมาคมมวยสากลสมัครเล่นนำโดยพลเอกเชษฐาฐานะจันทอง
เฮ้ย ก็พูดรู้เรื่องอยู่แต่รัวนิดนึง
ก็ได้